Thailand Coming.
本节目由宝儿燕窝精华皂冠名播出，由太保龙凉茶联合特约播出。
泰国情报局一聊就变态。大家好，我是 Rocky。今天又有一对帅哥来到我的节目接受我的拷问啊，他们也是第一次来参加我们的节目，让我们欢迎 Fem กับ Fluke สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีมากๆนะครับผมที่มีทั้งสองหนุ่มหล่อทั้งสองคนนะครับมาร่วมรายการของเราแล้วก็ขอแนะนำตัวของคุณก่อนครับหนุ่มสองคนก่อนครับ
ครับ大家好我ชื่อเฟรมครับผมก็ในเรื่อง My Life ก็รับบทเป็นคุณหมอตะวัน
大家好我ชื่อฟลุ๊คในเรื่องรักนาย My Ride ก็รับบทเป็นหมอกครับผม
ครับผมครับเมื่อกี้เห็นพูดภาษาจีนนิดหน่อยใช่ไหม
ฟุกเนี่ยครับฟุกเรียนภาษาจีนมาตั้งแต่มปลายครับ
อืมครับผม
แต่ถามว่า
จนถึงวันนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
เรียนมา3 ปีครับผม
ได้เท่าไหร่ครับระดับไหน
โอ้โห ระดับผมไม่ได้ไปสอบ HSK ใช่ไหมครับเขาเรียก
ครับผมครับ
HSK ผมไม่ได้ไปสอบครับใช่
อืม
แต่น่าจะระดับล่างๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับไทยอืม
นับเลข1 ถึง 3หน่อย
อีเออร์ซาน
แล้วเขาสามารถนับเลขถอยหลังได้ด้วย
ใช่ครับผม
ไปครับ
อีเออร์ซาน
อ๋อ
เป็นไงล่ะครับผม
ปังปังปัง
ดีมากดีมาก
เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ
สุดยอดครับ
เราตอนที่เจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไงครับรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังไง
โอ้ยสำหรับของฟุกนะฟุกก็รู้สึกว่าเฟรมนี่เขาดูแบบ ดูเป็นคนที่แบบทำงานมาเยอะครับเพราะว่าเฟรมเขาทำงานมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ใช่
ดูแบบเก่งแล้วก็แบบดูมีความรู้เราสามารถเอาความรู้จากเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
โอ้โห
อ๋อเป็นรุ่นพี่ใช่ไหม
ใช่เป็นรุ่นพี่ครับ
แล้วพอ
เราซื้อ
ครับผม
前辈啊，你เรียกว่า前辈ไม่ใช่老师
อ๋อเฉียนเฟ่
เฉินเป้อ๋อแบบว่าท่าน
前辈ใช่ใช่
รุ่นพี่
พี่ศิษย์พี่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อะไรแบบนี้
ครับ
ก็ของผมก็ครั้งแรกที่เจอก็รู้สึกว่าฟลุ๊คเขาเป็นคน ดูแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นคนจริงใจง่ายๆสบายๆใช่ครับ
อืมอืม อืม จริงใจยังไงจริงใจกับผู้หญิงใช่ไหมหรือว่าจริงใจกับ
จริงใจกับคุณใช่ไหม
จริงใจกับใคร
จริงใจกับทุกคน
อ่า
ครับผมครับ
ก็เป็นคนที่ แบบตั้งใจทำงาน
อืมอืมรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมาเป็นคู่จิ้นของเราเราแอบไปเปรียบเทียบนิดหน่อยว่าเอ๊ะเขาหล่อกว่าหรือว่าเราหล่อกว่า
โอ้โห ผมไม่ได้เปรียบเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คือมันเป็น
รู้สึกว่าเราหล่อกว่าอยู่แล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
หรือว่ายังไง
เฮ้ย
ผมว่าผมกับฟลุ๊คคนละแบบครับ
มันใช่ครับเพราะว่าด้วย
เอาไม่ฟังคำตอบแบบนี้ <laughs> คนละแบบคนละสไตล์ ไม่เอาไม่เอาใคร
ก็มันแบบ
อ๋อ
หล่อกว่ารู้สึกว่า
ด้วยผมว่า character มันแตกต่างกัน
อ่า
เรา
จริงจริง
บอกไม่ได้ว่าใครหล่อกว่ากันเพราะว่าแต่ละคนก็มีความดูดีมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับผมครับครับ
ใช่ ครับ
เอาจริงคืออย่างผมเนี่ยผมคิดว่าผมจะมาทางจีน
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บ้านผมก็แบบมีเชื้อสายจีนอะไรแบบนี้แบบ
มีเชื้อสายจีนอยู่แล้ว
ทางกงย่าอะไรแบบนี้ แต่นี่เขาก็จะเหมือนแบบออกไทยๆอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าใช่คนละสไตล์
อืม ครับผม
ใช่
แล้วคุณเฟรมคือเข้าวงการตั้งแต่สมัยเด็กก็คือครั้งนี้เนี่ยเป็นเล่นซีรีส์วายเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับหรือว่า
คือการที่ได้รับบทเป็นตัวละครนำเนี่ยเป็นเรื่องแรกเลยครับผม
เออ ครับผมครับ
ใช่ผมก็ เข้าวงการมาเนี่ยก็ประมาณ13 ปี
รุ่นพี่จริงๆ
ไม่ครับพี่
เฉียนเป้ยใช่ไหมครับ
ครับผมเชฟเป้
<laughs> 前辈前辈จริง
เฉียนเป้ย
เชฟเป้
ๆแล้วตอนนั้นทั้งเรียนหนังสือทั้งไปถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างนี้ทั้งแบบเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเนี่ยแล้วตอนเราที่อยู่ที่โรงเรียนน่ะแล้วคนอื่นเขาจะดูเราอย่างไงครับหรือว่าเขาจะแบบแกล้งนิดหน่อยไหมครับว่าเอ๊ะเป็นดาราอะไรอย่างนี้มีแบบนี้นะแบบนี้
อ๋อ เอาจริงๆเลยนะตอนอยู่ประถมเนี่ยตอนประถมเนี่ยผมจะค่อนข้าง
เออเออ เออ
ซนหน่อยอะไรเงี้ยคือเป็นหัวโจกเลยแหละ
อืม
อ่า
แต่จะไม่ได้มีใครมาแกล้งมาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ตอนนั้นเขาเรียกว่าไงก็เพื่อนๆก็ตื่นเต้นกันอ่ะคือตอนนั้นเด็กๆอ่ะมันก็แบบเฮ้ยไปดูหนังกันทั้งห้องอาจารย์พาเพื่อนๆไปดูบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ยังจำ
อืม
moment นั้นได้ดีแบบเพื่อนเอ้ยเพื่อนอยู่ในทีวีเพื่อนดู อะไรเงี้ยก็เป็น feel นั้นมากกว่าครับ
ครับ
ก็มีคนรู้จักมากขึ้นจากตอนนั้นอะไรแบบนี้ครับก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องปรับตัวให้ชินอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีทางที่บ้านคอยดูแลให้คำปรึกษาอะไรอย่างนี้อยู่ครับเรื่องแบบการวางตัวนู่นนี่อะไรยังไงครับผม
อืม ครับผม กล้าลงไหมแบบที่แบบไทยสิ่งที่แบบต้องถอดเสื้อผ้าต้องแบบเล่นเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเรื่องนี้ก็มีเรื่องที่เล่นกับฟลุ๊ค
เออเออ
My Life นะครับแต่จริงๆคือผมก็เคยถ่ายของนิตยสารหนึ่งไว้ตอนช่วงประมาณปีหนึ่งนะครับก็
ครับ ที่แบบเซ็กซี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ก็คือตอนนั้นก็เป็นการแบบว่าเปลี่ยนเลยแบบจากคนจำหน้าตอนเด็กแล้วก็มาโผล่มาตอนผมเข้ามหาลัยใหม่ๆอะไรเงี้ยก็
ครับผม
ช่วงนั้นแบบออกกำลังกายไงแบบเราเข้าฟิตเนสเกือบทุกวันเลยตอนนั้นก็จริงจังอะไรเงี้ยครับ
อืม ฟิตกล้ามเนื้ออืม เออเออ ครับ
ก็เคยมีคนเห็นแล้วแต่ตอนนี้ก็เก็บไว้นานแล้วยังไม่ได้มีเพิ่มเติมแต่ว่าเดี๋ยวก็ไม่แน่อาจจะมี
นี
ไม่ต้องเก็บหรอกถ้าหุ่นดีก็ออกมาขายดีกว่า
่ อ่า ดีก็ออกมาขายสิครับผมไม่ต้องเก็บไว้โชว์เลย
ใช่ไหม แล้วแล้วคือ
ขอบิวก่อน
แล้วคุณฟูหลักเป็นคนที่แบบชอบหรือว่ากล้าแสดงตัวไหมแสดงแบบหุ่นอะไรอย่างนี้
อ๋อผมเป็นคนที่จริงๆก็ค่อนข้าง เงียบระดับหนึ่งครับผมก็ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่แต่ถ้าแบบถ้าเราออกกำลังกายเราดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเนี่ยเราก็ต้องกล้าที่จะออกควรเอาออกมาโชว์ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
มีของดีอย่าเก็บไว้มีของดีอย่าเก็บไว้ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ เออ
ก็รอฟิตๆก่อนครับผมใช่ครับ
ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เคยถ่ายที่หน้าปกที่เหมือนเมื่อกี้
ออกทุกอย่างครับ
ยังใช่ไหมเราสองคนมาถ่ายด้วยกันได้ไหมถ้าครั้งหน้าอะไรอย่างนี้ที่แบบ
โอ้โหต้องขอเวลา
สบายผมบอกเลยตอนนี้ผมฟิตมาก
สบาย
นี่
ใช่
งั้นผมต้องขอเวลา
เนี่ยครับกางเกงเนี่ยฟิตแล้วเนี่ยโอเคขอแป๊บนึงนะ
ถอดเลย
ถอด
โอ้ จะบ้าเหรอ
ถอดเลย ไม่เป็นไรเรารายการของเราคือระดับ18ขึ้นไป
อ๋อ
โอเคตอบได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้หมด
ไม่เอา
เดี๋ยวตัดเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะตัดเป็นpreview ตัดเป็น trailer ตอนนี้นะตัดเป็น trailer นะที่บอกว่าคุณแฟนอยากจะถอดเสื้อในรายการของเรา แล้วที่ผ่านมามีความพิเศษอะไรไหมครับที่เหมือนแบบมีคนพิเศษที่เคยมาบอกรักเราไหมอย่างเช่นเป็นเพศที่สามหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้
ก็มีไงครับในซีรีส์ไงครับผม
ไม่ผมไม่พูดถึงในซีรีส์ผมพูดถึงในชีวิตจริงครับ
ในซีรีส์ไงครับ
ขอเท้าความไปสมัยป .4 แล้วกัน
ครับผม
ยาวไกล
ก็มีครับผมมีเพื่อนครับผมห้อง
เออเออ ครับ
ประมาณป .4 กับ5อะไรอย่างเงี้ยครับผมชื่อนายสุพเด็กชายสุพนัทตอนนั้นนะครับผมก็เด็กชายสุพนัทก็เขียนจดหมายรักมาหาผมเด็กชายชวินครับแล้วก็มาใส่ไว้ใต้โต๊ะแล้วผมก็เปิดเจอพอดีก็แล้วผมก็แบบไม่รู้ว่าใครอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผมหันไปดูปุ๊บสุพนัทคือ
อืมอืม ครับ
มีความเขินหลุดออกมาก็แบบเลิกลักเลิกลักอ๋อกูรู้แล้วมึงนี่เอง อะไรประมาณนี้ครับแสดงความจริงใจว่า
ครับ
เราชอบนายนะชวิน
เขาชอบแบบชอบแบบติดตามคุณหรือเปล่าหรือว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
แล้วรอยยิ้มเขาเป็นยังไง
เห็นว่า
งี้เขาเขินนะดิ
เขาน่ารักดีอะไรแบบนี้
ครับผม
เป็นแบบเด็ก
แต่ว่าตอนที่เด็กๆอ่ะถ้าคนอื่นเขามาบอกเราเราน่าจะไม่รู้ว่าจะ reaction กับเขายังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ๆอ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะความรักคืออะไรหรือว่าแบบต้องการต้องแบบไปขอกับเขายังไงหรือว่าปฏิเสธเขายังไงเราก็ไม่รู้ใช่
ความรักคืออะไร อืม
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
ไหมครับส่วนใหญ่จะแจ้งครูอย่างเดียวแจ้งครูอย่างเดียวแจ้งครูอย่างเดียว
บอกครูครับไอ้นี่เขียนจดหมายรักบอกผมครับ
เขียนเขียนไปแจ้งผู้ปกครองไปด้วยนะ
เอ๊ะแล้วที่ประเทศไทยอ่ะถ้าแบบเป็นเด็กที่อยู่ในประถม
ครับ
อ่า
หรือว่ามต้นมปลายอ่ะถ้าส่งเด็กสองคนอ่ะคบกัน
ครับ
ถ้าอาจารย์หรือว่าครูเขาสังเกตเขาจะเชิญผู้ปกครองมาไหม
ของอย่างที่ผมเคยเจอนะครับก็เขาก็จะเรียกผู้ปกครองมา
ครับ
อืม
เหมือนแบบว่าแบบรู้ว่าเด็กสองคนนี้คบกันหรือว่าชอบกันอะไรเขาก็จะเรียกผู้ปกครองมาให้ตักเตือนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออเออ ครับแล้วแบบที่ประเทศไทยเขาจะแบบห้ามเด็ก teenager ไม่ให้คบกันไหมหรือว่าเขาแบบ
คือห้ามเลยเหมือนจะไม่มี
ไม่มีใช่
แต่เขาก็จะเป็น feel แบบว่า
แนะนำ
แนะนำว่าเอ้ยเด็กอยู่อย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องนั้นเลยแบบตั้งใจเรียนไปก่อนอะไรแบบนี้ดีกว่า
โฟกัสเรื่องการเรียนก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
แต่ว่าสมมติว่าแบบอาจจะมีคบกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะสอนแนะนำเรื่องของการวางตัวการป้องกันนู่นนี่นั่นอะไรยังไงมากกว่าครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราหลังจากเราสองคนรู้จักกันเคยถามอีกฝ่ายหนึ่งไหมครับว่าเคยมีแฟนกี่คน
ไม่เคยเลย เราแบบเฮ้ยอันนี้คือเรา
ไอ้นับก่อนนับก่อน
นะครับผมบริหารนิ้วครับผม
อ๋อ ผมไม่เคยครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยครับเรื่องของอดีต
ครับ
part ของอดีตอะไรเงี้ยครับเราก็โฟกัสที่ปัจจุบันใช่
เออ
Past อดีตคือความเหงา
นี่
อนาคต future เราไม่รู้ชอบ present ปัจจุบันที่เป็นอยู่เพราะมี I และมี you เคียงข้างกัน
นี่นี่เอง
ปรบมือครับรออะไรครับโอ้โห โอ้โห
จำนานไหมครับ
นิดนึงครับนี่จดอยู่เลยครับเนี่ย
เอาเขียนก่อนใช่ไหมมาท่อง
เขียนก่อน
นี่รายการตลกหรือเปล่าครับเนี่ย
我觉得วันนี้เหมือนนกมากนะ ครับผม
อันนี้เป็นนกนะวันนี้
ใช่วันนี้เหมือนกำลังจะบินแล้ว
กำลังจะบิน
ปกติเป็นคนที่แบบชอบตามแฟชั่นหรือว่าชอบตามแบบการแต่งตัวอะไรอย่างนี้
ผมไม่ค่อยตาม
ไม่ค่อยตาม
คืออย่างมันจะเป็นช่วงๆไปอ่ะแบบอย่างตอนช่วงมหาลัยก็จะเป็น
ใช่ครับ
มี feel แบบว่าชอบใส่กางเกงยีน
ก่อนหน้านี้ผมก็ชอบใส่เหมือนแบบคุณน้องน้องแฟนแหละแต่พ่อผมบอกว่าใส่แบบนี้ไม่ดีต่อไอวอผมก็เลยไม่ใช่
อ่า
อ๋อไอ้กางเกงยีนหนาๆเหรอครับ
อ๋อ ชอบแบบปั้นเฟสใช่ไหมเนี่ยก็มีข้อมีลาย
ใช่ใช่ใช่แบบนี้เขาบอกว่ามันแน่นเกินไปอะไรอย่างนี้เขาจะบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวตัวไม่ดีนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าใส่แล้วที่ไทยมีผู้แบบนี้ไหมครับอย่างเช่นแบบอยากใส่แบบนี้ผู้ชายอยากใส่แบบนี้อะไรอย่างนี้
เขา
มีแต่ว่าอะไรยังไง
ก็เตือนมากกว่าใช่แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเขาก็จะค่อนข้างให้อิสระในการแต่งตัวกับเราอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
ครับผม
มีเตือนก็แค่ ใส่บ็อกเซอร์ใส่ไปด้วยอะไร
เดี๋ยวเป็น
ไม่งั้นเอาลงมาอย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋อก็คือแบบ ตั้งแต่อายุกี่ขวบพ่อแม่บอกว่าต้องใส่แบบนี้
จำไม่ได้แล้วอ่ะแต่ว่ารู้อีกทีก็ใส่แล้วแหละ
ของผม ของผมเนี่ย แต่ผมเขาจะชอบบอกว่าไม่ใส่แล้วเดี๋ยวจะเป็นไข่ดาว
ครับแล้วยังจำความรู้สึกที่แบบไม่ใส่ได้ไหมครับ
เออมันมา topic นี้ได้ไงวะเนี่ย
อันนี้เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เพราะว่าปกติผมไม่ค่อยชอบใส่เท่าไหร่
อ๋อหาเพื่อน
อ๋อ
หาเพื่อน ของผมก็มีบ้างครับตอนนอนอะไรเงี้ยที่ไม่
ครับผม ไม่ค่อยใส่ใช่ไหม
มันก็จะให้ความรู้สึกโล่งสบายดีครับ
ใช่ใช่ใช่
เย็นสบายใช่ไหม
แล้วเวลานอนเราใส่ไหมครับ
เวลานอนผมไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ใช่ไหมก็คือแบบ
ใช่มันอึดอัด
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อใส่ครับผมใส่อย่างน้อยต้องใส่สักหน่อยนึงครับแต่ไม่ใส่อันนี้ครับถ้าไม่มีอะไรเลยนอนไม่ได้ครับผม
ลงสักหนึ่งอาทิตย์จะกลับมาไม่ได้หรอก
นี่เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่ จริงเหรอพี่ล็อกกี้เวลานอนไม่ใส่
ไม่ใส่ครับไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใส่อะไรเลย จริงเหรอพี่พี่นอนแบบไหนครับ
แล้วแต่ บางทีใส่บางทีไม่ใส่ครับผมคนเดียวก็ไม่ใส่ใช่อย่างเช่นผมเป็นคนที่แบบกลับมาแล้วก็รีบถอดเสื้อไม่ใส่อะไร
อ๋ออยู่คนเดียว
โล่งๆสบายๆอยู่บ้านอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไปอยู่บ้านคนเดียวเออสามารถเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแบบความสุขใจ
เดินไปเดินมาแล้วนี่รู้สึกว่ามันแบบ อะไรอย่างนี้ไหมครับแกว่งหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมพี่
หมายถึงอะไรครับ
แขนเพราะว่าเดินแขนมันต้องแกว่งไง
อ๋อ อ๋อมือแกว่ง
ใช่
สบายสบายเออถ้าหัวใจของเราสบายอ่ะไม่ต้องแค่อย่าง
นี
จริง
อื่นหรอก่
เป็นตัวของตัว
ใช่ไหม
ถ้าใจเราได้มันก็ได้หมด
เอง สุดยอด
ครับผมไม่รู้ว่ารายการของเราจะมาถึงตอนนี้ได้ยังไงนะ
ครับผม
แล้วปกติอ่ะถ้าเราออกสื่ออะไรอย่างนี้เราจะไปค้นหาดูไหมครับว่ารูปของเราหล่อไหม เพราะว่าเรื่องนี้ผมแคร์นะ
ผมว่าชอบจริงๆเลย
เรื่องนี้ผมแคร์มากนะ
ผมเลยชอบ
คือบางทีอะไปออกงานใช่ไหมเพราะว่าเขาเชิญเราไป
อ่า
แล้วกลับมาแล้วเห็นว่ารูปที่เขาโพสต์เนี่ย
ไม่หลอก
ไม่หล่อเลยแล้วก็บางรูปแบบที่แบบน่าอ้วนมากแล้วก็แบบแง่มุมก็ไม่ดีอะไรอย่างนี้ผมก็จะไปดู ไม่ถูกใจอืม
ของผมก็ ของผมไม่ครับของผมส่วนใหญ่ก็คือสมมติไปร่วมงานแล้วอะไรเงี้ยมีรูปเราจะไม่ไปค้นหาครับถ้าเราค้นหาแล้วเราจะถ้าเจอรูปไม่ดีเราจะรู้สึกเสียใจเพราะฉะนั้นทางที่ดีไม่ดูดีกว่าใช่ครับอย่าดู
ไม่ดูดีกว่า แล้ว ถ้าว่างๆเราสมควรจะไป Google ชื่อของตัวเองไหมครับ
ผมเคย
ว่าช่องนี้ใน Google กำลังเขากำลังคุยอะไรกับเราหรือ
ผมเคยมีนะผมเคยมีไปค้นหาชื่อตัวเองเขาบอกว่าอยากรู้จักใครให้ลองค้นหาใน
มีแบบ ครับ
Google อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราร้องเพลงจริงได้ไหมครับ
หงปัง
ปักปัก
หง
เรา
เต่า
ปักปักปัก
อะไรประมาณนี้
เพลงนี้เพลงเดียว
ใช่ทุกคนต้องร้องได้ครับ
ทำไมคนไทยร้องเพลงนี้ได้เหมือนแบบทุกคนเลยอะแล้วก็ยังเขียนมีมี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อมีมี
อ๋อเทียนมีเทียนไฟแช็กไม่มี
เออเออ
แอ
นะเอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่แฟชั่นแบบนี้
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
甜蜜蜜，你笑得多甜蜜，
ว้าว
好像花儿开在春风。
โอ้
ว้าว
สนใจประกวดไหมครับประกวดร้องเพลงที่เมืองไทยไหมเนี่ย ได้นะเนี่ย
ถ้าร้องเพลงไทยเพลงชาติ <laughs> เพลงชาติไทยได้
ร้องเพลงอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้ต้องได้หลายเพลงอยู่ครับ
ศิลปินไทยที่ชอบที่สุดคือใครนักร้องที่ฟังบ่อย
นักสดาทน
อ๋อพี่นัทศักดาธร
ๆนัทศักดาธร
ใช่ใช่ครับส่วนนักแสดงก็คือพี่ตุ๊กกี้
อ๋อพี่ตุ๊กกี้
พี่จุกี้ครับ
ครับผมครับแล้วก็พี่เบิร์ดด้วยพี่บอยพีซเมเกอร์ด้วย
โอ
โอ้ฟังพี่บอยด้วยเออ
้
ครับก็มีแบบเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างนี้
ลูกทุ่งเพลงอะไรครับ
ใช่ผู้สาวเขา
อ๋อเราจัดสักหน่อยได้ไหม
พอได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่
โอ้
แต่ว่าฉันยังแค่รอ
ว่าฉันแค่รอ เราเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา
ต้องเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา
โล
โล
อยากเป็น
อย่าเป็นผู้สาวไว้
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
ต้องมี opening กับ ending
ว้าว
สุดยอดพี่ล็อกกี้นี่ร้อง
สุดยอด
ครับ
เพลงเพราะมากเลยนะผมฟัง
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับช่วงนี้ผมก็มีเพลงใหม่เพลงหนึ่งนะครับที่กำลังจะออกมาก็ออกมาแล้วก็ชวนน้องๆทุกคนมาฟังด้วยนะครับ
ครับผม
เอาใน YouTube เหรอครับหรือว่ายังไงหรือว่า
ได้ครับผม
เป็นเพลงที่ผมเขียนนะครับผมเขียนเองที่เป็นเพลงที่โปรโมทประเทศไทย
โอ
แล้ว
ที่
้
ปล่อยในไหนครับช่องทาง
ช่วย ช่องทั้งไทยและจีนครับก็ที่แบบรวบรวมปัจจัยที่เกี่ยวกับไทยๆอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบในเมืองทัศนียภาพแล้วก็ประเพณีของสังคมแล้วก็ที่ได้อะไรอย่างนี้
ทำแน่สุวรรณภูมิขึ้นมาเลย
อ่าใช่
ใช่ใช่ครับผมอะไรอย่างนี้
นี่เสียงนุ่มมากเลยอ่ะ
ครับ
เสียง
เสียง
ขอบคุณครับ
ดีมากเลยครับผมโอ้โห
ดีมากเลยครับ
ครับก็ช่วยแบบโปรโมทการท่องเที่ยวของไทยก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีก
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
อะไรอย่างนี้
ครับ
ครับผมครับก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
ครับโอ้ผมต้องฝากไปด้วยครับ
ครับ
ร้องเพลงเพราะมากเลยครับ
พี่ฝากมานะผมฝากแฟนๆชาวจีนติดตามซีรีส์พวกเราด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ ได้ได้ครับ
ได้ครับ
เอ๊ะเราเมื่อกี้เราไม่ได้คุยเรื่องของซีรีส์เลย
ไม่มีเลย
ใช่เราเข้าประเด็นดีกว่า
มันอยู่ที่ว่า
เข้า
เข้าประเด็น
ตอนนอนเนี่ยใส่เสื้อผ้าหรือไม่ใส่ยังไม่เคลียร์เลยนะเนี่ย
มาประเด็นนิดหน่อย ครับผมโอเคแล้วแบบซีรีส์ของเรามีอะไรอยากพูดไหม
โอ้โห
ตัดจบเลย
ตัดมาแบบนี้
ตัดจบ
เหมือนหมดจะคุยแล้วอ่ะ พักเรื่องกางเกงในพักเรื่องนับศักดาธร
ใช่ใช่ใช่
นะ
พักเรื่องร้องเพลง
พักเรื่องร้องเพลงนะครับผมมาที่ซีรีส์รักนาย My Ride นะ
ครับผมครับ
ครับ
อยากจะ ฝากแฟนๆชาวจีนนะครับผมเหนื่อยยังเลยเนี่ยวันนี้เนี่ย ขอน้ำให้พิธีกรหน่อยครับผมดีจังเลย ก็วันนี้ อยากจะฝากแฟนๆชาวจีนทุกคนนะครับตอนนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็รอดูซีรีส์เรามานานมาก
ครับผม
ใช่
บางคนรอมา2 ปีแล้วก็ยังรออยู่
ใช่
อืม
จนวันนี้คือสำเร็จเรียบร้อยออกมาถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ ที่ไทยตอนนี้ดำเนินมาถึง EP จะเข้า EP 4 แล้วนะครับก็
ครับ ครับ
อยากฝากติดตามชมเรื่องซีรีส์รักนาย My Ride ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องแรกที่เฟรมได้รับบทเป็นหมอ
ภาษาจีนชื่ออะไรนะชิวรุ่ชิงถู
อย่าทำแบบนี้ <laughs> อย่าทำแบบนี้
ชิวรุ่ชิงถูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ 实入
ชิวรุ่ชิง
ชิวรุ่ซิงถู
星图实入星图
ชิวรุ่ชิงถู
ฝากด้วยครับผมแล้วมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ฝากซีรีส์ชิวรุ่ชิงถูด้วยครับผมรักนาย My Ride นะครับผมก็เราสองคนตั้งใจกันมากใช่ครับผม
ครับ
ครับ
คือตั้งใจเล่นหรือว่าตั้งใจคบกัน
เฮ้ย
ตั้งใจทำผลงานออก
โอ
ตั้งใจทำ
มาให้ดีที่สุด
้ยิงก็ยิงตรงๆเลยไม่มีอ้อมเลย
ไม่มีใครเดาทางถูก ไม่มีใครเดาทางถูก
เป็นแบบว่าไอ้ที่เนี่ยเล่นอยู่คณะตลกกับเพื่อนไม่ได้นะ
ใช่
โอ้มาตรงไหนไม่รู้เลย ชอบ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 
สุดท้ายอยากเล่นเกมนี้หน่อยนะครับผม <laughs> กับ น้องทั้งสองคนเกมนี้ก็คือผมจะพูดคำหนึ่งน่าจะเป็นคำวิเศษก็ได้หรือว่าคำนามก็ได้หรือว่าคำอะไรก็ได้แล้วก็เราก็พยายามใช้ body language หรือว่าใช้การแสดงของเราเนี่ยมาทำตัวเหมือนแบบนั้นโอเคอันแรกนะครับ ทำหน้าผีครับ หนึ่งสองสาม ท่าในแบบ นิ้วเท้าโดนขอบประตู
นิ้วเท้าโดนขอบประตู
นิ้วเท้าโดนขอบประตู โอ้ โอ้ โอ้
ครับผมเซ็กซี่แบบผู้หญิง ใครจะเซ็กซี่กว่า โชว์นมนี้หน่อยครับโชว์
ปากปากปาก
นั่นแหละใช่ใช่ใช่ ผมมาเล่นด้วยกันได้ไหมครับ
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
อยากเล่นด้วย
อยากเล่นด้วย
อยากเล่นด้วยถูกหวย
ถูกหวย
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 หนึ่ง หนึ่งสองสาม โดนตบหน้า หนึ่งสองสาม ตบหน้ากัน
อันนี้มีในเกมไหม
ใช่พี่
ทำไมนายทำอย่างนี้กับฉัน
ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย ไม่มีใครเคยตบหน้า
คุณตบผมคือเหรอ
นี่ก็เจ็บแล้วเสียวนะ นี่ไม่ใช่เจ็บนะนี่ก็เสียวนะ นี่เมื่อกี้เห็นไหมเสียงเขาโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ ไม่ไม่ชอบ
มาอีกมาอีก
ใกล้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 
เฮ้ย
เราชอบ
ใกล้แล้ว
ยุแย
โอเคขอบคุณมากมากนะครับผมขอบคุณครับ